ได้เวลาแล้วล่ะครับที่เราจะมาชมไฮไลท์ฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ซุปเปอร์บิ๊กเดย์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มาดูตัวผู้เล่นกันเลยดีกว่าครับทีมเมืองทองประกอบไปด้วยกัปตันทีมดัสกรทองเหลาผู้รักษาประตูเป็นตองกวินธรรมสัจจานันท์ใหม่พานุพงษ์วงศาอัตนันบาราคัตดาโนเซียกาลีควนจอน ปิยพลบรรเทามงคลนำนวดพิชิตพงษ์เฉยฉิวธีรศิลป์แดงดาและก็มาริโอยูรอฟสกี้ครับ ท่ามกลางกองเชียร์เต็มความจุอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ใครที่มีตั๋วอยู่ในมือนับว่าโชคดีมากๆที่ได้ชมเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์คู่นี้ครับ เริ่มการแข่งขันนะครับชลบุรีเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน เมืองทองดัสกรทองเหลาพลิกตัวจากอดุลมาได้ไหลให้ธีรศิลป์แดงดาครับนี่แหละฮะ จากจังหวะนี้เองครับทำให้เจ้ามุ้ยมีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้านะครับแล้วก็ร้าวขึ้นมาถึงบริเวณ ต้นขานะฮะ ทำให้มีการบาดเจ็บต้องขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นทันทีครับแต่มาดูไฮไลท์กันต่อครับอัดนันจะเปิดเข้ามา ให้พิชิตพงษ์ได้ขวิดครับ ก่อนที่จะเป็นมงคลซ้ำจากจังหวะนี้ฮะ เนี่ยเจ้ามุ้ยฝืนเล่นไม่ไหวครับ เจ็บอีกครั้งหนึ่งอัดนัน ไหลมาให้มาริโอโยกหลบพลิกตัวหนึ่งจังหวะยิงด้วยซ้ายเข้ามือ สินทวีชัยครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวแล้วครับเพื่อเซฟตัวเองนะฮะรู้ว่ามีการบาดเจ็บก็เปลี่ยนทันทีเลยละครับแล้วก็เป็นจักรพันธ์พรใสลงมาแทนมุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับ มาริโอ ไหลให้จักรพันธ์ หลบเข้ามาแล้วก็ไหลคืนให้มาริโอได้ปั่นด้วยซ้ายอีกครั้งหนึ่ง มันไม่หนีมือพี่ตีนะครับ และนี่ครับคือภาพบรรยากาศของกองเชียร์เกลียมหยอกของเราบริเวณสิงห์ฟุตบอลปาร์คสนามหญ้าเทียมนะฮะเรามีจอยักษ์จัดให้สำหรับคนที่ไม่มีตั๋วเข้าชมในเกมนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าราวๆ 1,000 คนเลยทีเดียวฮะที่ตกหล่นไม่มีตั๋ว ต้องมานั่งชมจอยักษ์แบบที่เห็นนี่แหละครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทางสโมสรจัดให้เพื่อเอาใจสาวกกิเลนผยองที่พลาด โอกาสในการเข้าชมบรรยากาศในสนาม SCG Stadium นะฮะคุณก็สามารถจะมาซึมซับแบบที่เห็นนี้ได้ครับ มาชมครึ่งหลังกันต่อเลยดีกว่าครับมาริโอ ทำชิงสั้นๆกับดาโนเซียกา ก่อนที่ผู้เล่นชลบุรีจะแย่สกัดเอาไว้ได้ก่อน ลูกเตะมุมครับดัสกรทองเหลาโยนเข้ามาสินทวีชัยต้องชกฮะและซ้ำด้วยอัดนัน เข้ามือสินทวีชัยจักรพันธ์คลอสมาให้มาริโอขึ้นขวิดครับแม่เจ้าตัวดูผิดหวังนะฮะ ดัสกรไหลให้มงคลเป็นช่วงจังหวะ ที่ SCG Muangthong United นั้นแก้เกมมาดีมากๆครับในครึ่งหลังยอก้าเปลี่ยนอัดนันออกแล้วก็เติม ปีกตัวจี๊ดอย่างเอกภูมิลงมาฮะเกมดีขึ้นทันตาเห็นครับมาริโอจะเปิดให้เอกภูมิฮะเนี่ยผู้เล่นแผงหลังชลบุรีต้องสกัดกันอย่างจ้าละวันลี่ไหลให้มาริโอมาริโอยกบอลมาให้ดาโน่ดาโน่ตวัดจะให้เอกภูมิโอ้โหแผงหลังชลบุรีต้องสกัดออกไปก่อนครับ ลุยอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยจังหวะนี้เมืองทองน่าได้จุดโทษมากๆครับ อนุชาสกัดไม่โดนบอลเลยล่ะครับโดนขามาริโอไปเต็มๆนี่ฮะมาดูภาพช้านี่ครับโอ้โหเตะเข้าไป ที่ต้นขานะครับแต่ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ให้เป็นลูกโทษที่จุดโทษนะครับแต่ไม่เป็นไรครับมาลุ้นจากจังหวะลูกตั้งเตะมาริโอกึ่งยิงกึ่งพลาดเข้าไปเลยล่ะครับคุณผู้ชมโอ้โห แม่ อึดอัดกันอยู่นานนึกว่าเกมนี้จะเสมอแล้วล่ะครับผ่านมาถึงนาทีที่80กว่านะฮะ ก็เป็นเขานี่แหละครับซุปเปอร์มาริโอฮะเนี่ยลูกเปิดสไตล์ของเขานะฮะกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับ นี่ฮะทำให้ผู้รักษาประตูเสียสมาธิแล้วก็เข้าไปเลยล่ะครับแหม เจ้าตัวก็วิ่งดีใจถอดเสื้อแบบนี้ก็ใบเหลืองแล้วสิครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับเกมนี้มันอึดอัดกันมานานพอสมควรฮะได้ลูกนี้ก็ทำให้ทีมเมืองทองของเราปลดปล่อยกันครับเนี่ยฮะ <laughs> แล้วก็มาซิทอัพแขนเดียวโชว์แฟนคลับอีกครับ อึดอัดมานานแล้วล่ะครับสำหรับเมืองทองชลบุรีนะฮะเมืองทองของเราไม่เคยชนะทีมชลบุรีมาได้นานมากแล้วล่ะครับ และเกมยังไม่จบแค่นั้นนะครับยอกก้าพักบาริโอไว้เจอบุรีรัมย์โดยการเอาโคเน่ลงมาในช่วงท้ายเกมครับและก็เป็นโคเน่นี่เองนะครับที่ทำให้ทีมได้ประตูที่2ฮะเนี่ยบังบอลดึงบอล ก่อนจะไหลคืนให้ดัสกรและดัสกรก็ ครอสเข้ามาฮะผู้เล่นชลบุรีต้องสกัดไปถึงพิชิตพงศ์โอ้โห วางขายิงที่สวยมากๆเลยล่ะครับ เป็นลูกที่3ในซีซั่นนี้ของพี่แป๊ะพิชิตพงษ์เฉยฉิวครับ ปกติไม่ได้ยิงง่ายๆนะฮะพี่แป๊ะซีซั่น1มักจะยิงแค่ลูก2ลูกเท่านั้นนะครับเนี่ยยิงได้ตั้งแต่เกมการท่าเรือไทย ยิงประตูสุดสวยฮะที่เอาชนะโอสถสภาและ ลูกนี้ครับถึงไม่สวยเท่าลูกโอสถสภานะฮะแต่ก็ทำให้เราชนะทีมชลบุรีแบบเด็ดขาดเลยล่ะครับ ในช่วงท้ายเกมนะครับก็ทำอะไรกันไม่ได้ SCG Muangthong United ก็เลยเอาชนะทีมฉลามชลชลบุรี FC ไปได้2-0นะฮะผมยังมีเรื่องราวมีสกู๊ปเกี่ยวกับฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์คู่นี้อีกเพียบเลยล่ะครับแต่ก็คงต้องทยอยออกแล้วกันนะฮะประจวบกับกลางสัปดาห์นี้นะครับกิเลนผยองของเราต้องเดินทางไปเยือนทีมแชมป์เก่าอย่างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สนามไอโมบายเพราะฉะนั้นสกู๊ปนะฮะ คู่บิ๊กแมตช์คู่หยุดโลกคู่นี้ก็จะทยอยออกให้ชมในวันต่อไปครับ